อ่ะย่อย่อย่อไส้ฟ้อนฟ้อนฟ้อน
โอ้ยอ่อนใจเฮ็ด
เบิ่งเนี่ยสาบลาบอยู่แล้วมื้อนี้ก็แม่นได้เลย
เบิ่งนะครับ
พอมันละสายดุละเมอบ้านดงน้อยครับมื้อนี้พอดีแล้วได้เฮ็ดไปตอนพ่อดองอีกแล้วนี่
คุณครับเต็มเลยครับผม
อ่ะเนี่ยอยู่
มัน
เออ
เอาเลยครับพ่อ
เฮ็ดซื่อ
เออ
เอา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 ไปบน <laughs> เอาเอาอีกรอบได้ใส่เอาเคาะปอกปอกแปกแปกเห็ดผะเลอเนาะครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ครับผม
เกิดเหตุบ่น่าคาดคิดอ่ะ
ครับ
เห็ดปวกออก <laughs> แล้วดิเปล่าไปเก็บเห็ดพอดีสิเมื่อบันดงหน่อยพอดีได้เห็ดจ้าปะ
ใส่ถือตำนะครับ นี่พี่น้องครับเบิ่งสภาพได้คือกำลังสิแต่งตัวไว้บ้านดงน้อยครับผม สวัสดีครับ ผมตำลูกเคยพ่อน้อยซอยเดิมครับ
อืม ไปเจ้าเจ้า
เดี๋ยวพอดีละครับ ไปเก็บเห็ดปวกก็
ไปให้แม่ตู่ขูดขา
เอาไปแบบใหม่ๆเลยแม่นะเยี่ยมอ่าไส้ฟอนไส้
มันๆเนาะ เขาเจ้ากำลังแห่น
อ่าย่อย่อย่อไส้ฟ้อนฟ้อนฟ้อน
โอ้ยอ่อนใจเห็ด
<laughs>
เจ้าเจ้า
เสียงของเหงาบ่ลูก
ฮะ
เสียงของเหงาบ่
แม่นใจมันละฮึบ
อืมบ้านกับของบ่กล้าเต้นดอกไปเต้นอยู่บ้านพ่อปู่แม่ย่า
เต้นบานแม่ยาคำซาเบิดบาน
น้องละจำได้บ่เนาะมองนี่
ป๊าดูโถ
เอาอ
สวัสดีครับ พี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนครับ มาเด้อมาเก็บเห็ดนำพ่อน้อยเด้อ
สิบ่ได้ส้มเล่าขึ้นกะคุ
พี่น้องละจำได้บ่เนาะเที่ยวก่อนกับต้นเด้อนี่ละกับไปอิน เกิดคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> ได้การเบิ่งเนี่ยสาบลาบอยู่แล้วมื้อนี้ก็แม่นได้เลย
ตัวมันเผากินหมด
เออเอาจีหมอเด้อบาดนี้ เดี๋ยวพ่อกำลังเก็บไปนำ
บ่เฒ่าครับ เบิ่งนะครับ
พอมันละสายดุละเมอบ้านดงน้อยครับมื้อนี้พอดีแล้วได้เฮ็ดไปตอนพ่อดองอีกแล้วนี่
คุณครับเต็มเลยครับผม
อ่ะเนี่ยอยู่สิเอาให้ไปให้แม่ตู้ขูดขาเองให้สาใจเลย
นี่นะนุ่มๆอยู่นะอันเบอร์ไม้เบิ่งดีๆเด้อลูกเด้อดอก
จ้ะ
ดอกมันจะเปลี่ยนสีเด้อมันมีคือสีวางหันเด้อ มันตามเดือนมันโตตามฤดูกาลของมัน
เห็ดปวกอิหยังน้อนี่สิตั้งชื่อไว้จั่งใดเนาะ
หัว
เห็ดปวกมันเดือครับ
กะโคกยิกคือเข้าละลูกแต่มันสมบูรณ์
โอ้เสียงหมอลำแหม
เอาแนวจิ้มมานำอยู่บ่ลูก
ตุ้ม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 
นี่เด้เสียงบ่แม่พ่อ
เออไข่เยอะสินะฮะดอกนุ่มมันก็จิ้มเอาเด้อดอกบานก็ทอดเลย
ตุ้ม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 
<laughs> ม่วนบ่พี่น้องเสียงกองเหงาเพิ่นแห่
โอ้กลองยาวบ่หำกังตินี่
แม่นลูก
อันนี้เพิ่นบ่แม่นเพิ่นเปิดเทปออกติครับพ่อคือเป็นแบบ
โอ้ เนาะคือเป็นมีเสียงอันนี้
แม่นเป็น
เพิ่นก็ปรับปรุงขึ้นมาเด้ลูก
โอ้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 คุณสันวันที่สิบห้านี่สิไป
อ๋อ
เออบุญกฐินบ้านเฮาคักเลยนะ
เต้น
บุญบ้านเรามันต้องยิ่งใหญ่
อุ้ย
พอหาเบิ่งดอกตูมมันก่อนเด้อ
เอาให้จิ้มนำแหน่เด้อ
แม่นเบิดละลูกน้ำมัน
พ่อเลาว่าไปเบิ่งเห็ดกันนะ ห่าได้ไปฝากดองพะนะ
สมความมุ่งมั่นปรารถนา
เออ สมปรารถนา ทรายน่ะกำลังสิไปขึ้นรถแล้วเดะพ่อ
โอ้เกือบเนาะ
ทรายว่าสิบ่ท่า
ได้พ่อกับเฝ้าโทรไปบอกพูดนะน้ำเงาไม่เด้อจุ่มๆใช่ละ
ครับ
คาด
ให้น้องทรายเก็บไปทางผมก่อนครับ
คาดแม่ตู้สิได้กินเห็ด
นี่ละละเก็บน้ำเดียวนี่ละมันยังละพี่น้องอะได้เห็นนำแม่นเบิดได้นำมันนี่ลูก
เอาเลยครับพ่อครับ
โอ้ย
ยาวยาว
ลองลกเบิ่งกันนะฮะมันเฮินกะเฮินแหน่อยู่ได้ลูก
บ่ปานใด
คันดอกบานแล้วดึงเลยเด้อนั่น
เห็ดปลวกมันคือออกเป็นสีจั่งซี้ครับพ่อ
มันตามเดินตามฤดูมันได้ลูก
ครับ
พอมันลามาแล้วนี่เดินมันเดินสิบสองแล้วบุญกฐินแล้วคุณนะพี่น้องนี่แต่เฮ็ดทั้งหมดเด้สีนี่ว่ามันคือเดียวเลยกับเบอร์ไม้ยูคาใบไม้ยูคาครับกินข้าวอิ่มนั่นละปะวะไปเยี่ยมเมืองเฮ็ดกันนะหาได้เมื่อตอนพอดองมาปัดได้อีหลีครับพี่น้อง
ครับ
เอาไปให้น้าสามขูดขา
เออเอาไปขูดขาบ้านดงน้อยพวกเรา <laughs> ยิ้มเลี้ยวนี่ก็ไปเลย
คันบ่ให้ทรายขูดไปเทิงรถ <laughs>
เอาไปให้แม่ตู้ขูดขาเลยมื้อนี้
โอ้ ๆ ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ
โอ้ดอก
มันออกแต่จุ่มนี่บ่ครับพ่อ หรือว่าออกไปข้างในอีกครับพ่อ
อันเด้เลาะข้างต่อไม้น่ะแม่นเบิดได้ลูก้
โอ
แถวเก่าเลยล่ะท่านเด้เห็นบ่ตุกุจะกะอยู่ค้ำเบอร์ตองเบอร์ตองโพ่งๆน่ะแม่นเบิดได้ลูกพุ่นน่ะ
ครับพ่อ ป๊าดโถ
เรานึกว่ามันสิเบิดล่ะ
เสียพี่น้องเบิ่งนำ <laughs> อันดอกบานนั้นดึงเลยลูกมันยังมีเสียเวลาจิ้ม
ไปดึงไม่ได้
เออมันละได้แล้วไว้เฮาก็ละได้เมื่อแต่เช้า
ทำเวลา
อ้าว ตาย ๆ ๆ ๆ
เออหยิบต่ำๆจับลงเตอขามันดึงปุ๊ดปุ๊ดโหลด
ตอนนี้ หนูว่าหนูอยากไปนำหมอลำมากกว่า
อืม <chuckles>
เก็บเห็ด <laughs>
ดอกงามขนาดได้ครับพี่น้อง
พู้นน่ะจ้ะ ไปสำรวจเบิ่งกันนะ
พี่น้องครับ
ระวังได้เหยียบดิลูก
ครับพ่อ
ก้าวเข้าไปลึกมันได้เด้
นายตั้มบ่ได้แต่งตัวเรียบร้อยเด้อมื้อนี้
นี่ครับมันออก ออกนี่ครับ นี่ จุ่มนี่
ที่แรกพ่อก็เห็นจุ้มมีใหญ่ก็รอเด้บัดนี้
จุ่มนี่พูนเต็มเลยครับ ออกเต็มเลย
ย่างมาเบิ่งอีกกันนะมันใจเนาะ
ได้นะว่าได้ให้เวลาพอสิบห้านาที
พัดพ่อสิบห้าพ่อพ่อย่างมันแป๊บ
บ่พอ <laughs>
<chuckles>
เดี๋ยวมาหรอวะ
โอ้ เรื่องหากินนี่ พ่อนี่หากินหมานอีหลีเนาะครับ
ที่แรกเห็นหมูเท่าอยู่ทางเฮาที่แรกคือบาทนะคือเท่ามันแล้วจนมันเป็นแต่เอาบ้อนเนาะบาทนี้นำนำมาเพราะว่าทราบลาบเดียวโอ้มื้อนี้ก็ละเลาะหาเฮ็ดคือเก่าละครับพี่น้อง
ครับ อันนี้นี่ครับ
เออคันดอกตูบนะนี่เฮายังคีบแล้วลูก
หมากเดื่อครับผม หมากเดื่อ
ผมเก่ามองเก่าเลยได้ครับที่เก็บก็ไปอินรอบก้อนแล้วนี่
มันก็ออกอีกเสยเนาะ
จักแล้วลูกมันจะเฮ้ยได้กินแม่นเผยเด้
เข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับ
เพิ่นรู้ว่าเราสิเมือบ้านดงน้อย
เออเอาเสื้อกระยังสิลูกเสื้อกระยังมองเดี๋ยวเลยบัดนี้เต็มกระยังนี่ก็ละมีพอได้อยู่ได้กินอยู่บ่ปุ๊บลงรถลูก
เราก็ยังเมือเลยเราแบบ
เออมัน นั่นแหละเสื้อกระยังมือเลยมื้อนี้มีต้องเท
เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
<laughs> แม่น
บ้านๆ
เอ้า
ผู้ไทยครับผม
อีสานบ้านดงน้อย รอรับ รอรับ
รอรับได้เลยเด้อครับ
ก็ละเปิดหาดอกตุ่มๆมัน
โอ้ คือหาวนะครับ ดนตรีไหมครับ
ดีเด้
เอา
โอ้คันวันที่สิบห้าเป็นจั่งซี้ก็สิไปเหี่ยอยู่นั่นดอก โอนอัวเด้อตำเลย
ครับครับบ่โอนว่าครับ <chuckles>
มีแต่เฮ็ดทั้งหมดพี่น้องเนี่ยโอ้ได้ปลายดินแล้ว พอน้อยแล้ว ลองดึงแล้วมันหึ่นดึงหึ่นอยู่ซั่นน่ะเลยมีได้จิ้มไง
ฟ้อนอ้อมกันนะ ตามมีหมอลำไอ้ดำ
ฟ้อนอ้อมโพนว่าติครับ
เพราะว่าดิน
พอฟ้อนอ้อมก่อน
เอ๊ะ ดอกนี้มันเริ่มนั่นแล้วเนาะพ่อนะ ดอกสีน้ำตาลครับ
โอ้อันนี้มันมีแม่นได้หลูนะ
อ๋อ บ่แม่นบ่ครับ
เออ อันนี้เฮ็ดเบอร์เด้อลูกนี่เบิ่งดีๆขาจะจ้อยเนี่ยไปเอาได้
<chuckles> เอ้าเบิ่งดีดีเด้อชาย
เออมันใกล้เคียงเดียวจะได้ แต่ว่ามันกระพิษรูปร่างนี่ดอกมันมันแก้วเดียวอยู่ดอกคันเฮ็ดกินไม่ได้นะอันนี้ก็กินไม่ได้ได้อลูก คิดว่าเฮ็ดเป็ดเฮ็ดตาเปิดมีแม่นได้ครับ
ผสมกันไปนั่นล่ะ
ผสมกันไป
โอ้ยผสมไม่ได้ได้ลูก ดอกนึงก็เป็นพิษถ้าได้คันของมีพิษนะ
แม่นบ่ครับพ่อ
แม้นคือยารักษาโรคเนี่ยเม็ดน้อยๆเดียวก็รักษาได้
ครับ
คันของมีพิษก็คือเดียวเลยสงครามเดียวเลยเด้
ของมีพิษก็คือกัน
ใต้เป็นใต้
เหลือนิดเดียวเท่านั้นแหละ
ตายเป็นตาย โอ๊ย บ่เอาเด้อ <chuckles>
พ่อเคยถือเบอร์เท่านึงเลยได้เบอร์เห็ดนะ
อืม เป็นจั่งใดครับพ่อ พ่อเบื่อเห็ดครับ
โอ้มันแต่ว่าโอ้เคยเว่าให้ฟังเท่านึงเราบอก
ขี้กับฮากออกพร้อมกัน
แม่น วันนี้ เขาก็เขาไปบอกรถว่าเราไปหาหมอแล้วแต่ว่ามัน ถึง
ได้ไปขุดดินฝังอยู่บ่พ่อ
ถึงขี้ถึงหะก็ขอโทษนะครับก็เว่ามีสุภาพนะ แล้วมัน เป็นความจริงครับถึงขี้ถึงหะ โอ้กินข้าวยามีพ่อห้านาทีได้ครับผะอืดผะอมขึ้นทันทีเลยปวดหัวโมเกาจักเปลือแล้วเป็นความดัน
ครับ
ห่วยว่ามันเฮอก็มีแม่นอ้อน้ำแหนน้ำตัวน้ำขานะว่าคือเม็ดข้าวโพดเม็ดสาลีบูมขึ้นเลย
เอา เอาง่ายง่ายคือแบบยางตายออกแม่นบ่ครับพ่อ
แม่นเออเพิ่นก็แล้วว่าอยากตายละ
ครับ
วันนี้ก็ ไปถ่ายสี่ห้าเธอวายลงวายลงได้บัดนี้เริ่มมีความ
มันเริ่ม ออกเริ่มหยังบ่ติครับ
เริ่มมีความเย็นเข้ามาในร่างกายหน่อยนึงตอนนั้นนี่เป็น
แล้ว
ฮ้อนลุกลุกลุกล้นผะอืดผะอม ตามตรงมาทางนี้ลูก
ครับพ่อ
เออพ่อมาละได้เย็บ <laughs> มันมีแต่เย็บทางนี้นะ เออต้องอยู่ทางนี้
อืม
ดอกงามบ่ลูกทางนั้นน่ะ
งามอยู่
เออ
หมอลำก็ม่วน
แย่งครับพี่น้องเบิ่งน้ำหน่อยเด้อทางนั้นก็ได้ ตามไป
ครับพ่อ
อยู่นำพ่อนั่นล่ะ <laughs> มาหาไสไสสิฟ้อน
<laughs> นะ อันนี้เฮ็ดทั้งหมดเลยครับพี่น้องมีท่านได้เปิดนั่นนะเบิ่ง นะมีแต่จูมเฮ็ด นี่
โอ้ ฟังเพลงโจ๊ะโจ๊ะไป <chuckles> บ่ต้องใส่ซาวด์ประกอบให้ยากครับ
แต่ว่ามีมีดังหอดพี่ได้พอ
ครับ บ่ บ่ดังเข้า เข้าในกล้องบ่ครับพ่อ
นางเข้าหูเราแต่บ่เข้ากล้อง
มีเฮา
ดังเข้าหูเราอยู่แต่ว่าบ่ดังเข้ากล้อง
เออพอพอเคยอันไปกับน้องจอมไปเซอร์เบสอยู่กุดโกงนั่นนะ
ครับ
เสียงอยู่บ้านเพิงโอ้จอม เสียง อันหมอลำมันคือเฮากองเฮาคักแท้สนะ
ครับ
บัดนี้เลย เปิดถ่ายทำแล้วก็เลยมาเปิดฟังเบิ่งโอ้ย มันมีหอดตัวนี้สนะเสียงดังบักแหงแต่ว่ามีถึง โอ้บทไอ้บงเจาะ โอ้ยแทงมีถือบ่ อันนี้บงกัดมันครับพี่น้อง เอาดอกนี้ดอกก่อนมันเคือง พอจิ้มให้ลกนำ ดึงเอาเลย โอ้หลายเติบอยู่ได้หลวย
นี่ครับอัปเดตสถานการณ์นะผม
ยังน้อยๆก็ได้เลย
โอ้
ไก่เต็มกระยังอะไรครับนี่ครับ
สิได้เห็ดเต็มกะยัง
มีแต่แกนเห็ดใส่มาเก็บจุดนี้
ใส่ใส่มาเก็บตรงนี้นะใส่ครับ
เดี๋ยวพ่อเราไปเอาทางเงาไหม
นี่ครับ
เออยังว่าล่ะ <laughs> พ่อเราเก็บเสื้อหมูเสื้อหง
เออ
เอาเลยครับพ่อ
เฮ้เฮ้
เออ
เอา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 ไปหมดแล้ว <laughs> เอาเอาอีกรอบได้ใส่เอา <laughs> คือจังเงินกบสิโดดน้ำแต่ดองดอง
แม่
ฟ้อนอ้อมเห็ดพี่น้องเอ้ย
ที่สิบห้าสิบหกนี่กับบ้านเฮาละบุญกฐิน
โอ้เดี๋ยวสิหามีหมอลำซิ่ง
มันปุ๊บทีเดียว
ย้านคนตีกันเว้ย
ไม่มีละเขาก็มีสีเลยเขาก็ยากคิด
ปีนั้นไปกับเฒ่าแม่ คนตีกันอยู่หน้าเพิ่นได้พอเอ้ย บ่ลูกแล่นแล่นเกือบแม่เกือบ คุ้มไปเอาเกือบ
ตีกันไม่เป็นประเพณีครับพี่น้อง
ขวดละแกงสุยหัวเพิ่น
ใช่ครับเอาจุ่มนี่ให้นะครับ
เดี๋ยวเด้อจ้า
โอ้ดอกจีๆเลยครับนี่
ดอกจีก็มีเด้อจ้า
คนที่เดียวห้าเดียวเป็นยังจะไปห้องห้องเกือบอยู่
เออห่วงเอาเกือบเพิ่นเกือบก็เกือบห่างๆ โอ้ เมื่อยเมื่อยนำแม่ นี่บ่จ้า
เว้าเรื่องหมอลำครับสำหรับเต่าก็ก็บ่ปานใดดอกครับมักแม่นรถแห่ครับ
โอ้ย สมัยนั้นเจ้าคือไปฟ้อนหน้าร้านแม่ได้โซมเมือเรือนอยู่ สมัยอกหักนะ
<laughs> คนอกหักไส
อื้อคิดฮอดผู้สาวแม่นบ่ตอนนั้น
อืมตอนใดข้อยบ่จำบ่ได้
ไอ้ตั้มมันไปเต้นหน้าร้านหมอลำพ่อเอ้ยคนซาเบิดบ้าน
อืม
อ๋อกินเหล้าเมาเนาะตอนนั้น
โอ้ก็ยามบุญยามนี้ก็ธรรมดากับม้วนซื่นเที่ยวแซวกันธรรมดา
แม่น คันบ่เมาเฮ็ดบ่ได้เด้อครับพี่น้อง
เอาในไปคิดอะไรมากมาย ทุกคนต้องมีความม้วนซื่นร่วมกันอยู่ได้
เออสามวันที่สิบห้านี่หนู กินเหล้าเมาม่วนหน้าร้านเลยเด้อ
<laughs>
เออเอาได้แต่คิดซื่อๆมีได้แสดงออกกับคุ้มครั้งจ้ะ
คุ้มคลั่งแบบเก็บกดบ่ครับพ่อ <laughs> ยามระบายออกแต่ละเที่ยนี่โว้ย
แม่น ทางระบาย
<laughs>
มันก็มีจังหวะอยู่แต่ละ
เว้าถูกใจแท้วะ
เอาเนี่ยแต่นี่มันถือว่า ความม้วนซื่นก็
ปลุกพลังความเป็นตัวคุณออกมา
ทางนี้ดอกสูงมันไม่รู้ มันเบิ่งมีคักนี่มีเห็นเด้
เออหัวเอ้ย
น่าเปิดไว้พี่น้องเบิ่งก่อน
ใส่ครับพ่อ
พี่เด้ลูก
ซุ่มนี่
ตุกตะกะอยู่
<laughs>
ทุกคน เอาแง่งครับเห็นขานำเนี่ยลูก
อู้นี่ดิครับ
โอ้ขอให้ใส่จิ้มนำเด้อ
แง่งต่ำๆมึงดูครับ มันไม่เห็นขามันเห็นบ่ลูก
เห็นอยู่ครับ
บ่
จองเด้อจองเด้อ
<laughs>
จองจิ้มเด้อ
เก็บพุดา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ครับ
แม่นหมดเด้พี่น้อง กับอยู่เงาไหมพี่กับแม่นเดี๋ยวเราเอาทั้งดอกบานพี่ละก่อน ให้ลูกสาวเก็บดอกจูมก่อนสิเมื่อบาน
นี่ครับ เก็บได้แล้ว
เปลี่ยนเพลงใหม่แล้ว
ใช่ไปเก็บหม่องจีเลยครับหม่องนี้ได้ตามจัดการเอง
เอาตำก็สิบ่ไปนำทรายเด้อ
ไป
<laughs> เอ้า
โอ้ยมันบ่แม่นของยาวดอกละลูกมันสิเป็นเครื่องเสียง
บ่แม่นมันเป็นคือจั่งรถแห่นี่
อืม
อ่ะใส่จิ้มให้ เออ อืมตั้งไว้มาแล้วบัดนี้ นี่นี่นี่ที่พ่อเราอยากได้มันจั่งซี้ล่ะ
อันนี้มันเยินโพดมันมีจังหวะหนึ่งมวนกว่านี้หาวกว่านี้
เอ้า
นี่มันน้อยนายโพด
สมัย
ไอ้สักไว้นะครับเดี๋ยวได้จำดีมันพูดจำบ่ดอก
ตุรูตุรีอยู่
รับรองว่าโสดกับยังแท้รูปรอบนี้
เฮาเฮาอย่าบอกแม่ตู่เดี๋ยวเราไปสะใภ้
สะใภ้
โอ๊ยตำก็ให้ทรายจำนำแหน่
เออ ไปเซอร์ไพรส์เราเลยบ่
ปรากฏว่าแม่บ่อยู่เรือนทรายได้ไปนั่งขูดขาเห็ดผู้เดียวงอกงอก
<laughs> โทรบอกลงหน้าละดี <laughs> มันก็เลยได้บอกทีมงานอีสานว่าตัวน้อยเฮาท่ากิน
เสื้อไผ่ครับเสื้อไผ่ฮอดแม่เสื้อไผ่ฮอดเฮาทีนี้
แมนบ่ละซ้าย
ปรากฏว่าไปนั่งเอ็ดอยู่ผู้เดียว พอดีแหละได้ไปแกงใส่หวาย
ปุ๋ยปุ๋ยว่าต้องไปใส่เด้อมื้อนี้ว่านี่แต่พูดขาเฮ็ด
อู้หู
มันงามแต่ได้พี่น้อง
โอ้ไฟดับครับพี่น้อง
เพราะฟังข่าวมานั่นอยู่ไอ้กำแพงเพชรนะแถวพานกระต่ายนะอำเภอพานกระต่ายพ่อเคยไปเด้
โอ้โหกำแพง
แถวนั้นเฮ็ดเพาะเขามีแต่ว่าเฮ็ดเพาะคือเฮาได้ลูกเฮ็ดหอบเขา
ฮะ
อ้าว
เขาเจ้าขอบอบอกครับผม
มันมันแม่นลูกเขาเป็นหยังคือตั้งชื่อว่าเฮ็ดหอบครับ
ครับ
กว่าจะได้ทั้งทั้งเหนื่อยทั้งหอบเขาอะทั้งหอบทั้งเหนื่อยนะ
อ๋อ
อย่าอย่าทับเฮ็ดได้ลูกโซนหอนแม่น
ครับผม ครับ
ผู้ไทยสากลมันเอิ้นว่าเห็ดถอบ
โอ้เนี่ยโอ้หมุนล่ะ
อ่อนตั้งไว้เหมือนกันครับใส่
<laughs> เอาไทยลำผู้ไทย
สาว
ก่อนก่อนเก็บเห็ด
สาวผู้ไทยเป็นคนหลายใจได้อพี่น้อง
อ่ะละเฮือนอีกอยู่ด้วยนี่เดี๋ยวพ่อเรามาเอาอีกอยู่มาแรง
วายวายวายตุปูตะปะ
ลำเฮือน
ใส่ครับ
วาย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 
ต้องพาพ่อแม่พี่น้องค่อยๆเข้าไปเบิ่งครับเดี๋ยวจะเวียนหัวครับ
Oh my gosh Oh my gosh
เฮ็ดเฮ็ดทางเก่าเบิดผีบ่ลูก
<laughs>
นี่ละมื้อนี้มันมีคือเก่าแต่เอาเพื่อเอาก็
ควันหลงควันหลง
อุ้ย
แหมอย่าอยากเอ็ดหลาย
เอาอันนี้จะได้เท่าจะมี
มาครับซ้าย
จ้ะ
ตำเขาไปหม้องใดได้ครับ
อยู่หั้นล่ะอย่าไตง
เอาพ่อแม่พี่น้องสิเห็นนำบ่ครับ
อิหยัง
เอาอย่าไปสนใจมันเอาเห็ดปวกครับสิได้ฟ้าวกลับครับผม
เขาบอกแม่ย่าไว้แล้วแม่นบ่
ครับผมแม่เราไปตลาดครับจักไปเฮ็ดหยังบุครับ
เออซื่อๆเลากินท่าเราตั่วว่าเราสิเมือ
บ่ยากเราก็ปิ้งปลาเข็งพ่อรุ่นก็ได้ปิ้งปลาเข็งแม่หลาย
ขอจักสิบตัวแหน่เด้อจ้ะ
พู้นครับ
อิหยังพ่อ เจอหลายบ่เดี๋ยวนะไอ้ตำนะตะปูตะปะอยู่โอ๊ยได้ยินเสียงหมอลำแล้วแบบจิตใจมันกระชุ่มกระชวย
นี่ครับพี่น้อง จุ่มนี่ไหมครับ เบิ่งเลยครับ
เฮ้ยมาไงพูดนะดอกนี้เขาเป็นเจ้าภาพ
ครับ อายุหลายแล้วครับน้องนะ
ดึงเอาโหลดได้ต่ำ
ดึงเลย ไป
เฮ็ดเบียร์ด้วยนี่เฮ็ดเบียร์ด้วย
ก็พอหัวจักอยู่
เอาเบิดเอาบ่ลูกอยู่แถวไม้ไผ่นี่ไหม
เอาเลยเด้อค่ะ
บ้านี่ดิ นี่หยัง
<laughs> ต่อหน้าต่อตาเลยว่ะ
ใส่เสื้อครับทำนะครับ
พอแนมไว้อยู่
ใจเย็นพ่อใจเย็น
สังเกตมองตีนเฮาก่อนก่อนจะเอาเห็ดนี่ก็แม่นเด้อ
ไฟนะจ๊ะ
โอ้โห
ทางนี้ดอกโอ้
นี่ซับมีถึงเป้าหมายไปเลยพี่น้องไปจิตกับหาไม้ดดอนเชือกถึง นี่ลกเลย โอ้หอยกระญาติกินพ่อหอย หอยถาบหอยไปเลยก็หอยเลยหอยไหล
ให้เรากินน้ำ
บานแล้วครับพี่น้องอันนี้ บานแต่ก็มีท่านได้นอนมีท่านได้เจาะดอกโอเค
เลยส้มเขากระตา
มีเป็นเพอดอกจูมเขาก็ได้หลายละ คุณนะอยู่ทางเตอจังหลายได้ลูกเอ้ย
มาซ้ำเอ้ยมาล้างเอาเด้อ
ทีมงานไปใส่บูไม่ตุนโทรไปหาไอ้ตู่
บ่
ไปดูอยู่ตลาดครับแต่ว่าทีมงานบ่เห็นครับมื้อนี้ เสื้อไผ่เฮาแล้วใส่
นี่มีเงินเสือไฟแม่จูเลย
จะไปเซอร์ไพรส์เพิ่น
เป็นยังไงครับพ่อครับ
แถวนี้มีท่านหึ้นลูก คาดคาดว่ามืออื่น
โอ้
แถวนี้ เพราะว่า มองเก่านี่ยังเกิดแต่มองนี่มันหอยนี่เด้ลูกสุ่มนึงมาเอานี่ลูกนี่ อุ้ยมีแต่สุ่มๆตัวนี้หัวตัว นี่นะเห็นปะ
โอ้คือตาดีแต่เขาอุ้ยอีหลีครับ
โอ้
เกือบละเกือบละ
สัญชาตญาณเลย มีแต่เห็ดทั้งนั้น พอว่ายิ่งจะเกิดลามมา ที่ใดเมื่อแรงบางเธอพ่ออารามาการเอาดอกสูมมันถ้ามันเฮือนอีได้นี่เฮือนมันละเมดเท่านี้ก็มีจักดอกครับพี่น้องมีมันเจอเบลอพี่ดอกสูมมันโอ้มันละเฮือนแถวนี้ล่ะลูก พอได้อยู่ได้กินอยู่นี่ เต็มกระยังแล้วบ่ลูก
เต็มหรอครับพ่อ
เต็ม
ห่วย <laughs> คือดีนะ ขนาดนั้นกะเมื่อก่อนได้ลูกเด้อเพราะว่าเราเมื่อบ้านดงน้อยอยู่เพราะเพราะเราไปหาเลาะบางอีห้ามันได้
ครับพ่อ พ่อจะไปหาเลาะต่อแม่นบ่ครับพ่อ
เออแถวกอไผ่เลาะเก่านี่ละอย่ามันเฮือนมาคือเก่าไม่ห้ามันได้ห้ามันได้พอกันละเก็บไว้ท่าดอก
ครับพ่อครับ
เอาพ่อบ๊ายบายจ้ะ
พ่อแล้วสิไปปิดคลิปอยู่อีสานบ้านหน่อยครับมื้อนี้ครับผม
ครับอันนี้ละเฮ้อลูกสาวเอามือเฮ้อแม่ตู้พ่อรุ่นขูดขาเลยมันในทีมงานอีสานบ้านดงน้อยเฮาละครับพี่เด้ โอ้โสดกันกระหยังคนนี้ครับพี่น้องคนนะมักงามเลยมัน เอา อัน
พ่อลาแฟนคลับนะครับพ่อ
พ่อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> อันพ่อน้อยก็เราไปหาเฮ็ดต่อเด้อครับ
ขอบคุณครับไปเดี๋ยวไป
ไปรอบเบิ่งอีกก่อนหาได้ดอกตูม
พ้อกันอยู่อีสานบ้านน้อยครับผม นี่ครับ
นี่เราเอาไปฝากพ่อรุ่นแม่ตู้ก่อนฮะอย่ากินเมงครับทีมงานอีสานบ้านดงน้อยเฮาล่ะครับ มาเด้อครับ ต้นนี้มีท่านเป็นดกกระดอนนะต้นหิมทางโอ้ยของอันพญาอินอ่ะถือเอาลูกบาน
ครับพ่อ
อันนี้หมอเมาเคยเอาไปพุ่นได้หอดเมงนาคู่พุ่นได้
พาดีๆบ่ครับ
เออแต่ว่าช่วงนี้
ตายก็นำไปซื้อมากิน <laughs>
ช่วงนี้เพิ่นมีได้เวลาเอ็ดเพิ่นว่าคุยเพิ่นอยู่เช้าบางยานะมีทันได้เวลาเอ็ดไอ้น้อยเพิ่นว่ามาเด้อมันพ่อเอาเด้อเด้มันละเท่าซั่นดอกเอ้าว่าเราโค้งงามเพิ่นหล่นก่อนแล้วโอ้โหแม่นบ่ล่ะลูก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกนิดนึง
คือแล้วบ่ตึงซองซะซับมีแม่นแท้นี่
<laughs>
อ่ะบาดนี้
อ่ามาขอดอีสานบ้านน้อยๆแล้วครับพี่น้องครับผม
เออ
สาวทหารเสียมาต้อนรับ
โอ้ hello
ไส้ครับผม
hello
<laughs> ไส้เอาเห็ดมาไส้สิได้จบคลิปสิได้มอบครับผม
รับมอบส่งมอบ
รับมอบรับมอบครับ นี่ครับบรรยากาศวิวอีสานบ้านน้อยๆครับผมบรรยากาศดีๆร่มเย็นสบายครับ
เอาเฮสเซของเซเอมายังไงจ๊ะ
ครับปะเอาไปฝากทีมงานอีสานบ้านน้อยๆครับผม
มาแล้วมาแล้ว เด็กๆ
นี่มาหอดแล้วครับ มาหอดแล้ว อันนี้เป็นย่ายต่ำครับผมไส้ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ
สวัสดี
ช่องพ่อหน่อยนะครับ
อันนี้ช่องพ่อหน่อยท่านในปิดคลิปช่องพ่อหน่อย
<laughs> ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้ามื้อนี้เอาเห็ดมาฝากย่าทวดแล้วจ้าจังมากินแกงเห็ดนำกันเด้อจ้า บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับไปเบิ่งอยู่คลิปช่องอีสานบ้านน้อยๆนะครับ